ติดหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย อ๋อ ลุ้นกัน ว่าจะมา โอเค สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมมาจองเวสองนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมาเพื่อนๆเวียนกันมาอีกแล้วครับเกมสำหรับมาจองเวในวันนี้ อ่ะมาชมกันดีกว่าเพื่อน
好歹让我吃一个嘛。
จัดเลยวันนี้ ทุนน่ารักน่ารัก อ่ะพี่บางจัดสิบไปเลยนะ สิบ auto สิบไปก่อนเพื่อนอ่ะมาดูกันเพื่อน จะโหดกันหรือเปล่าฮะในรอบ
八万，
วันนี้นะอ่าใครสายมาจอง มาดูกันได้ฮะ
八万，
โอ้โหเปิดมาสวยเพื่อน
东园一点红，东园一点红。
โอ้ดูเรื่อยๆเลยนะเพื่อนนะดูเรื่อยๆเพื่อนนะอ้าวอ้าว ต้นมาดีเวน <laughs> โอ้โหกำลังชมอ่ะอีกสิบ auto ลองดูดิ โอ้โหดูเปิดมาดีฮะแต่ปลายไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ต้นมาดีต้นมาดีฮะ เปิด auto ต้นมาดีเพื่อน โอเคไป ไหนดูดิสวย ป๊าบไม่เชื่อมเพื่อน
红中，
ไปตั้งมาป๊าบโอ้โหลายค่อนข้างดีฮะ ลายค่อนข้างดีเพื่อน เอาเรื่องเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อน <laughs> มาจงเว
五条
ย้ำนะฮะรับชมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะเพื่อนๆนะ โอเคสามสิบ ขออ่ะสามสิบสามสิบเพื่อนลองดูเพื่อน มาไม่มามาลุ้นกันฮะ สุดไม่สุดมาลุ้นกันสเก็ตชงสเก็ตเชอร์จะลงหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ เอาว้าวเพื่อน อย่าว้าวนานมาสิเพื่อน ดูไปเรื่อยๆเพื่อน สเก็ตเชอร์จะลงให้หรือเปล่าอันนี้มาลุ้นกันแต่โอ้โหแต่วายมาค่อนข้างดีฮะสวย คำนวณมีคำนวณมี combo ดีฮะ โอ้แต่ก็ จังหวะที่แบบมันว่าวก็ว่าวยาวเหมือนกันนะเพื่อนนะ แต่จังหวะจ่ายก็จ่ายดีนะเพื่อนนะ <laughs> ลุ้นกันไปฮะ ยังไม่จบก็ลุ้นกันไปเพื่อน มาจองเวสองนะ ขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับนะกด Subscribe ติดตามแล้วคอมเมนต์นะฮะ ให้กำลังใจพี่บางนะครับนะอ่ะอยากให้เล่นเกมอะไร แนะนำมาได้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โอเค ลองสิบ auto ดิสิบ auto มาดีเพื่อน
五条
สวยลายสวยมากเลยอ่ะ เจอแบบนี้บอกเลยยิ้มแน่นอนโอ้โหสองตัว สามตัวยังไม่เจอใน scatter นะ นี่ดูดีวายตั้ง ไปต่อเพื่อนแต่เบาไปหน่อย โอ้โหวันนี้ลายชัดเจนมาก ลายดูดีอะลายดูดีเพื่อน มาไหม มาไป โอ้โหสอง ได้อยู่ นี่วายตั้ง ยังไม่ติด ขยับห้าสิบ ห้าสิบสามสิบเพื่อนไปดูกันนะ ถ้าเกิดว่ามาไม้ว้าวคือจบเลยนะเราหยุดเลย ถ้าไม้ยังไม่ว้าวก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อฮะ โอ้โห ต้องลุ้นเพื่อนต้องลุ้นอย่าว้าวนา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 นโอ้โห เงียบเลยเวนเอ้ย เงียบเลยเพื่อน นี่ให้มันได้มาบ้างดิเพื่อนโอ้โหดูติดตัวทองไม่ไม่มีคำนวณเอาไว้ได้อยู่เรียบร้อยสองสี่ศูนย์ นี่ คือตอนนี้นั่งลุ้นรอไอรอจังหวะ ชุดใหญ่นะมาหรือเปล่า ดูแล้วเกมน่าจะค่อนข้างดูดดูดคืนนะเพื่อน โอ้โหอันตรายอันตรายอีกแล้วสิบ auto ไป แย่สิบ auto ก่อน โอ้โหรู้เรื่อง โอ้โห รู้เรื่อง มาดี โอ้โห scatter สองสอง โอ้โหดูลายดูลายดูลายเพื่อน อีสองตัวแล้วไม่มาเป็นสามตัวไอเวน โอ้โหเล่นสิบ auto auto สิบนี่ว้าวอะ สิบ auto ช่วยชีวิตนะฮะ พอสิบ auto เพื่อนอ่ะอีกสิบ auto ไป เมื่อกี้เกือบตุยแล้วฮะ ยังได้อยู่เพื่อนยังได้อยู่ ยังได้อยู่ไปกันต่อ โอ้ scatter มาแค่สองตัวนะ สามตัวยังไม่โดนฮะ ยังไม่เจอ สวย combo ค่อนข้างดีฮะ auto สิบคอม combo ค่อนข้างดีสวยฮะโอ้โห ไปเรื่อยไปเรื่อยเพื่อน <laughs> โอ้โหมาจองเวชุดนี้ มาเริ่มเลยฮะ ขออีกหนึ่งชุดแล้วกันเพื่อน auto สิบเอาถ้าเกิดว่าว้าวหลุดหยุดเลยนะ เอาเวนเวน นี่มา โอ้ยเบาไปเพื่อนเบาไปเพื่อน ขออีกหน่อยขออีกหน่อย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 โอ้โหไม่มา ไม่มาจัดอีกชุดเอาลองดู auto สิบเหมือนเดิม นั่งดูเงียบๆเพื่อนนั่งดูเงียบๆมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มา
东园一点红，
ยิ่งสูงยิ่งเงียบ ยิ่งสูงยิ่งเงียบ ยิ่งสูงยิ่งเงียบโอ้โห ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ <laughs> เอาไง โอ้โหหายวับเลยเพื่อน
二条，东园一点红，
เอ้ยได้อยู่ โอ้โหไม่ติด เอาไปสิบ auto อีกสิบ auto ไปลองดู เอาไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วเว้ย
五条，二条，
วาย โอ้โหติดอยู่ ขนาดร้อยยังยากเย็นเพื่อนโอ้โห ได้อยู่มา วายสวย วุบเข้าไปโอ้โหสวยฮะ
二条，五条，
นี่วายมา ติดหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย โอ้ ลุ้นกัน ว่าจะมา โอเค สุดท้าย อ้าวยังติดอยู่เพื่อนได้อยู่ของแถมของแถม โอเคเพื่อนประมาณนี้ก่อน โอ้โหลุ้นสุดๆฮะว่าจะมาหรือเปล่า สุดท้ายฮะชุดใหญ่คอมโบฮะ จบได้ฮะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวดูกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าไปเกมอะไรต่อนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเพื่อนๆสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม